สิ่งที่ใครหลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับผิวแห้ง หลายๆคนสงสัยและเข้าใจผิดกันเยอะมากเลยนะคะ ว่าผิวแห้งไม่ควรสครับเฮ้ยผิวแห้งอย่าสครับเลยนะคะ เพราะกลัวว่าจะยิ่งแพ้ กลัวว่าจะยิ่งแห้ง กลัวว่าจะยิ่งทำให้เกิดการระคายเคือง อันนี้ไซเลยบอกว่าต้องเข้าใจใหม่นะคะว่าถึงแม้ว่าผิวเราอ่ะจะแห้ง เราก็สามารถที่จะสครับได้นะคะ แล้วจริงๆอ่ะควรสครับด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอ่ะยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ การผลัดเซลล์ผิวของเราอ่ะยิ่งใช้เวลานานขึ้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าผลัดทุก ยี่สิบแปด วันไม่ใช่แบบนั้นนะ ยิ่งอายุมากขึ้นระยะเวลาการผลัดเซลล์ผิวมันก็ยิ่งมากขึ้น ถ้าเราอ่ะไม่ไปกระตุ้นการผลัดเซลล์เลย ก็เป็นการดูแลผิวที่ไม่โอเค เช่นเดียวกัน ก็เพราะว่าการที่เซลล์ผิวใหม่อ่ะมันไม่ผลัดมันจะทำให้เซลล์ผิวเก่ามันเกิดการทับถมกัน พอมันเกิดการทับถมกันหน้าของเราอ่ะมันก็ยิ่งทำให้ผิวเรายิ่งแห้งมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นมันจะเกิดโอกาสการอุดตันของรูขุมขนได้ด้วย และที่สำคัญถ้าคุณนะคะไม่สครับผิวเลยเนี่ย เวลาที่เราทาครีมค่ะ มันจะเห็นผลได้น้อยกว่าปกติ หรืออาจจะไม่เห็นผลเลยก็ได้ เพราะเซลล์ผิวที่ไข่อะค่ะมันจะไปบล็อกผิวบริเวณด้านบนทำให้เวลาที่เราทาครีมลงไป สารสกัดที่เราใส่เข้าไป มันก็ซึมลึกลงไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพ แทนที่เราจะทาครีมแล้วเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะทำให้สารสกัดนั้นซึมลึกลงไปได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ย้ำนะคะว่าผิวแห้งสครับได้ แต่การสครับเราอาจจะดูค่ะ สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้งก็พอหรือ สอง สัปดาห์ครั้งหนึ่งก็พอนะคะ ดูในเรื่องของฤดูกาลด้วย ถ้าเวลาหน้าหนาวแบบนี้แซก็อาจจะแนะนำว่าถ้าเราแห้งมากๆนะคะ แล้วก็สครับสัก สอง อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คราวนี้การที่จะระคายเคืองหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับอีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะ ลักษณะของเม็ดสครับค่ะ เราควรเลือกเม็ดสครับนะคะ ที่มีเม็ดสครับแบบไม่บาดผิว ถ้าโมเลกุลของเม็ดสครับนะคะ เป็นรูปแบบทรงกลมได้ยิ่งดี มันจะช่วยในเรื่องของการกลมกลืนกับผิวหน้าเวลาที่เรานวดนะคะ ค่อยๆ นวดวนๆบนผิวนะคะ เบาๆวนย้อนขึ้นเป็นรูปก้นหอย สครับเขาก็จะค่อยๆทำงานของเขาแบบอ่อนโยน แต่ถ้าเราไปเลือกเม็ดสครับนะคะ ที่มันมีลักษณะเป็นแบบมีคมมีอะไรบาดผิวก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่ายเช่นเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมคะ แค่ต้องดูแลแบบเข้าใจเท่านั้นเองสำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับสครับที่อ่อนโยน ใช้แล้วไม่บาดผิวก็สามารถนะคะ พิมพ์คำว่าสครับใส่จะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้โดยด่วนเลยค่ะ ติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับสายบ้านครีม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ